เราจะไปที่รัฐบาลไทยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะขออนุญาตวนหนึ่งรอบนะคะ ย้ำนะ ย้ำนะคะ อยู่ในกลุ่มแล้วไม่ต้องสนใจเลขข้างนอก อันนี้ปลอมไหมคะ อันนี้จริงไหมคะ อันนั้นใช่ไหมคะ อันนู้นไม่ใช่ไหมคะ แม่จุดวันไหนคะ1จุดธูปวันที่15และลงให้ในกลุ่มก่อนแน่นอนนะคะ ลงให้ในกลุ่มก่อนแน่นอน นอกกลุ่มไลค์หรือไม่ไลค์ ไม่แน่ใจ ขอพูดคำนี้แล้วกันเนาะแต่ลงให้ในกลุ่มแน่นอนสำคัญที่สุดเลยคือ อยู่กลุ่มจริงด้วย ไม่อยากจะบอกอะไรนอกจากว่าอยู่กลุ่มจริงด้วย อ่ะลูกค้าขาขอวนหนึ่งรอบนะคะ ขอวนหนึ่งรอบก่อนที่จะไปให้แนวทางรัฐบาลไทยเดี๋ยวจะเนี่ยเป็นใบสรุปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นดูให้ทันนะคะ แล้วก็ฟังให้เข้าใจนะคะ จะได้เข้าใจตรงกันนะคะ ลูกค้าขาใครจะบูชาเหรียญปู่ 499 บาทจัดส่งฟรี ใครจะบูชาเหรียญปู่ 499 บาทจัดส่งฟรีลูกค้าจะได้ไปพร้อมกล่องแบบนี้นะคะ อันนี้หนึ่งไปเลี่ยมกรอบทองมานะคะ ลูกค้าขาไม่ได้เป็นลูกค้าจะได้เป็นเหรียญไปนะคะ จะไม่ได้เป็นกรอบไปแบบนี้นะคะ ใครจะบูชา 499 บาทจัดส่งฟรีค่ะ เหรียญปู่ไม่ต้องถามความปังค่ะลูกค้า เขารู้กัน ลูกเพจนี้เขารู้กันแล้วค่ะ อ่ะ แผ่นสวดพลิกดวงชะตานะคะ แผ่นสวดพลิกดวงชะตา 199 บาทไม่ได้จัดส่งให้ แต่ใครจะบูชาแผ่นสวดพลิกดวงชะตา ให้พิมพ์ CF นะคะ 199 แล้วแจ้งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดในไลน์ CF แล้วจิ้มลิงก์ที่ 1 ปักหมุดนะคะ ร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้านะ ใครที่ทักไปหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพ ลูกค้า CF แล้วลูกค้าต้องทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้น เลขบัญชีมีแค่บัญชีเดียวบัญชีบริษัทพิรดาเครื่องรางความรวย 88 มีบัญชีเดียวค่ะไลน์มีไลน์เดียวแอดน้ำ188 มีแอดนำหน้าค่ะลูกค้าขา รอบนี้หนึ่งให้ราคา 199 ปิดรับแล้วนะคะ เจออีกทีสิ้นเดือนนะคะ ลูกค้าขาราคา 499 นะคะ สิ้นเดือนนะแผ่นสวดพลิกดวงชะตานะคะ ต่อไปนะคะ ลูกค้าขาธูป159 บาทจัดส่งฟรี 1 ชุดได้ 10 ชิ้นค่ะ 1 ชุดได้ 10 ชิ้น 159 บาทจัดส่งฟรี หินถูกหวยเหมาะสำหรับคนชอบเล่นหวยเล่นการพนันเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงดวงซื้อหวยไม่เคยถูกแทงหวยไม่เคยเข้าแนะนำให้ลูกค้าบูชาหินถูกหวยเป็นเส้นแรก 299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะ ปี่เซียะดูดซับค่ะลูกค้าขาเน้นอำนาจบารมีหน้าเกรงขามกำจัดศัตรูคนคิดร้ายคนคิดไม่ดีดวงตกปีชงทำมาหากินไม่ขึ้นและคนที่มีปัญหาเรื่องการเงิน ปี่เซียะดูดซับนะคะ จะเปิดดวงในเรื่องของการเงินเรียกเงินให้เราใช้แบบไม่ขาดสายและไม่ขาดมือใครรับปี่เซียะดูดซับ CF ปี่เซียะดูดซับ299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะ ค้าเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะคะ299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะ ปีเสียหยกค่ะหยกเป็นต้นกำเนิดของคำว่าเงินไหลนองทองไหลมาเน้นความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินเรียกเงินให้เราใช้แบบไม่ขาดสายและไม่ขาดมือ299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะ มหาเศรษฐี399 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะเส้นเดียวได้เรื่องความรักโชคลาภเงินทองความสำเร็จค่ะ แหวนปีเสียค่ะ199 บาทแหวนปีเสีย199 บาทจัดส่งฟรีค่ะ แหวนปู่ค่ะลูกค้าค่ะแหวนปู่290แหวนปู่209 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ครบปะครบแล้วนะ อ่ะ ต่อ ลูกค้ามาพร้อมนะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่งวดนี้นะคะรัฐบาลไทยงวดนี้1ชอบ7ค่ะ รัฐบาลไทยงวดนี้1ชอบ7ชอบ7ชอบมาก ชอบ7กับ3ชอบ7กับ3นะคะแต่จะหนักมาทาง7มากกว่า ชอบ7ค่ะ สายวิ่งสายรูดนะคะ ชอบ7ต่อไปนะคะ จะให้แคปหน้าจอ ขออนุญาต ปรับขาตั้งกล้อง หนู ย้ายกระเป๋าหลบไปหน่อย มา เราจะให้แคปหน้าจอ ใคร CF แล้วลูกค้าทักไลน์ได้เลยนะคะใคร CF แล้วลูกค้าทักไลน์ได้เลยย้ำนะคะหนึ่งให้เป็นเพียงแค่แนวทางเข้ามาแล้ว9งวด10งวดหนึ่งก็ยังพูดคำเดิมว่าให้เป็นเพียงแค่แนวทางไม่สามารถยังรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะถ้ารู้นะคะไม่บอกหรอกค่ะ3ตัวบอก6ตัวไปเลยนะคะใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะขอบคุณค่ะ งวดนี้นะคะ1ชอบ7ค่ะ สายวิ่งสายรูด7และ3ค่ะเน้นที่7ค่ะ เน้น3ตัวนี้ค่ะลูกค้าค่ะ เน้น3ตัวนี้ค่ะ ถ้าใครจะเล่น6 3ไม่ต้องเล่นให้เล่นแค่3 6นะคะ ถ้าใครจะเล่น6 3ไม่ต้องเล่นค่ะลูกค้าให้เล่น3 6แทน1ชอบ3ตัวนี้ค่ะ เลขนี้เป็นเลขที่หนึ่งขอพรกับปีเสียส่วนเลขนี้ได้มาจากพิธีปู่ชอบมากๆเลยค่ะสองตัวนี้ ชอบมาก นะคะ ชอบมาก สองเนี่ยชอบจริงๆลูกค้าขาชอบมากๆชอบที่สุด นะคะงวดนี้ขอตัวนี้มาตัวเดียว งวดนี้ขอตัวนี้มาตัวเดียวพอใจแล้วค่ะเพราะว่าขอพรไว้20งวดได้มาแล้ว10งวดค่ะลูกค้า ขอพรไว้20ได้มาแล้ว10ครึ่งทางแล้วค่ะ ขอแบบไปต่อไม่รอแล้วนะสะบัดบ๊อบปะค่ะลูกค้า จุดได้แค่อันนี้
จุดธูปสองอัน
อ๋อเรื่องการจุดธูป หลายคนถามว่า ทันค่ะลูกค้า CF อะไรทันหมดเลย CF แล้วลูกค้าทักไลน์ก็พอ CF แล้วลูกค้าทักไลน์ที่1ปักหมุดร้าน1ไม่มีแอดมินทักหาลูกค้านะบัญชีที่จะโอนมีแค่บัญชีบริษัทพิรดาเครื่องรางความรวย88 1ไม่มีกลุ่มฟรีให้เข้าไม่มีการแบบว่าสมัครเว็บแล้วจะได้เข้ากลุ่มไม่มีนะคะลูกค้าขาบอกเลยว่าไม่มีนะคะ อ่ะ ต่อนะคะทีนี้หนึ่งจะบอกว่า ทำไมหนึ่งถึงจุดธูปแค่อันเดียวหนึ่งจะพูดให้ลูกค้าเห็นภาพแบบนี้ค่ะว่า ขอปากกากระดาษปากกา เอานั่นมา เอาปากกานั้นดีกว่าอันนี้มานั่นแหละกระดาษที่เราเก็บแล้วเนี่ยอยู่นี่ใช่ไหมนี่ จะพูดให้ลูกค้าเห็นภาพแบบนี้ หนูน่ะไม่รู้หรอกว่าเลขมันจะออกอะไรแม่ แต่เวลาหนึ่งให้อ่ะ มีแค่นี้แหละค่ะ ถ้าถามว่าที่หนึ่งให้มันมีอะไรบ้างถ้าเอาไปตีไปจับเล่นนะคะ มี6 7มี6 3มี7 3มี5 7มี5 8มี7 8ถูกปะ ที่หนูให้มีเท่านี้แล้วแล้วก็เหลือเลขธูปปู่ ทำไมหนึ่งถึงจุดธูปแค่อันเดียว ลูกค้าฟังเลยนะ จุดธูปอันเดียวเพราะว่าสมมุติ ว่าหนึ่งจุดได้เลขมาเป็นเลข1 2 3ให้ลูกค้าเอาไปเล่นเป็น1 2 1 3 2 3ไม่ต้องมานั่งแปลถ้าลูกค้าถ้าหนึ่งจะบอกอะไรให้ฟังว่าถ้าจะให้หนึ่งมานั่งแปลแบบเนี้ย1เท่ากับ7 2 เท่ากับ
เท่ากับห้า
5 3เท่ากับ8เอาตามหลักความเป็นจริงนะ ทำไมหนึ่งถึงให้เลขแค่นี้หนึ่งไม่พาดพิงคนอื่นนะคะหนึ่งไม่พาดพิงใครแต่หนึ่งจะบอกว่ามันไม่ใช่สไตล์หนึ่งสไตล์หนึ่งคือแค่นี้ถ้าใครมองว่าเยอะคือปล่อยผ่านได้เลยนะคะธูปเนี่ยหนูจุดอันเดียวนะคะรัฐบาลไทยจุดอันเดียวนะคะรัฐบาลไทยเนี่ยจุดเลขธูปปู่อันเดียวนะคะ หนึ่งจะมีให้ก็คือ ตัว6 7 3ตัดเล่น2ตัวได้3หาง เลขในพิธีปู่ตัดเล่น2ตัวได้อีก3หาง เลขธูปออกอะไรมาตัดเล่น3ตัวอีก3หางเป็น9 9หาง เท่านี้ ถ้าหนึ่งไปทำแบบนี้ค่ะเท่ากับเลข0ถึง9กูให้ไปแล้ว6ขาดอีกแค่4ตัว เพราะฉะนั้นไม่ทำธูปหนูจุดแค่อันเดียวไม่แปลเลขมาคือมาไม่มาคือไม่มาธูป1จุดแค่อันเดียวไม่แปลเลขค่ะมาคือมาไม่มาคือไม่มานะคะ รัฐบาลไทยงวดนี้ชอบมากค่ะ อำขอปากกา อีกอันหนึ่งอันนี้มันน่าจะเย็นไป รัฐบาลไทยงวดนี้ชอบตัวนี้มาก ชอบมาก โคตรชอบ ชอบตัวนี้ แล้วก็แคปตัวนี้ ใคร CF แล้วทักไลน์ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋า ใคร CF แล้วทักไลน์ได้เลย อ่ะแคปหน้าจอนะคะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเอานี้เอาก่อนอ่ะแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะลูกค้าค่ะแคปหน้าจอได้เลย ป้ามาช่วยหนูไลฟ์เหรอ ป้าขางวดนี้ดับอะไร ดับอะไรคะงวดนี้ ต้องขอตัวดับ มึงไม่รู้จักอาจารย์ลุงซะแล้ว งวดนี้ชอบตัวนี้นะคะ งวดนี้ชอบตัวนี้นะคะ เน้น3หางค่ะ ตัดเล่นนะคะ รอเลขธูปนะคะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ ชอบตามไม่ชอบผ่านไม่ยังรู้ว่าเลขจะออกอะไรให้เป็นเพียงแค่แนวทางค่ะถ้าลูกค้าไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลย ให้เป็นเพียงแค่แนวทางถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ